สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการดูแลรถง่ายๆ ให้ผิวสีรถสวย เรียบลื่นสุดๆไปเลยค่ะ ด้วยสเปรย์เคลือบฟิล์มแก้ว ROCKZ X Ceramic สูตรใหม่ เข้มข้นขึ้น 2 เท่า สามารถใช้ร่วมกับดินน้ำมัน ZERO Clay ของ NANONIX ง่ายๆแค่นี้ รับรองว่าทุกคนจะต้องทึ่งในความเงา และความเรียบลื่นของสีรถที่สัมผัสได้ทันที อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเอง สามารถเข้ามาทดลองใช้งานจริงได้ที่ร้านเลยนะคะ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับสุดยอดนวัตกรรมนะครับตัวสเปรย์เคลือบฟิล์มแก้ว ROCKZ X Ceramic นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ Extra นะครับเข้มข้นขึ้น 2 เท่ากับตัวดินน้ำมัน NANONIX ZERO CLAY นะครับซึ่งเป็นดินน้ำมันนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับของญี่ปุ่น คือมันใช้คู่กันแล้วมันเจ๋งมากๆนะครับมันเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะมีฝุ่นเขอะไปหมดเพราะว่ามันจอดทิ้งเอาไว้นะครับตอนนี้บ้านเรามีปัญหาเรื่องฝุ่น ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ สามารถฉีดไปบนฝุ่นได้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็ดดูนะครับ ตัวนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าเวลาเราเช็ดปุ๊บนะครับ มันจะเงาและลื่นทันทีดูนะครับ ดูความสวยของสีแล้วมันไม่ทิ้งคราบเลยนะครับ ดูนะครับ ฝุ่นมันจะขึ้นมาบนนี้บนผ้าแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ดูนะครับว่า ROCKZ X Ceramic Extra เนี่ย ทำให้ผิวรถเนี่ยจะมีฟิล์มบางๆเคลือบเลยทันทีเงาทันทีนะครับ เช็ดบนฝุ่นได้เป็นนวัตกรรม แต่ที่วันนี้จะมานำเสนอรีวิวก็คือว่าตัว NANONIX ZERO Clay มันเจ๋งมากๆ คือปกติเนี่ยถ้าเราเคลือบใครที่ใช้อยู่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเงาแล้วแหละ มันลื่นขึ้น
แต่ในสีรถบางคันนะครับอาจจะมีคราบสกปรกฝังแน่นลึกลงไปในชั้นสีทำให้รู้สึกว่าสีรถเนี่ยยังสากอยู่นะครับ
เราอยากให้มันกลับมาลื่นสุดๆนะครับ เราใช้ตัว NANONIX ZERO Clay นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับ เราแค่ฉีดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ฉีดไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมุติว่าอันนี้คือผิวที่สะอาดแล้วนะครับ เราใช้ตัวดินน้ำมัน ลูบได้เลยแค่นี้เองนะครับ แล้วมันสามารถลูบได้ทุกส่วนนะครับ ของรถสติกเกอร์ก็ได้นะครับ มันจะไปดูดสิ่งสกปรกที่มันฝังอยู่โคมไฟก็ได้โครเมียมก็ได้นะครับ โคมไฟโครเมียมได้หมดนะครับ กระจกรถก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำกระจกให้ดูด้วย ผิวที่เราเคยรู้สึกว่ามันสากหรือว่ามันยังไม่ลื่นสุดๆนะฮะ แค่ฉีดแล้วเช็ด แล้วเราเอาผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความรู้สึก คือต้องบอกว่าเนี้ยอยากให้ทุกคนเข้ามาลองที่ร้านจริงๆ มันเป็นนวัตกรรมที่ทางร้านเพิ่งนำเข้ามานะครับ มันลื่นแบบโอ้โหผิวสัมผัสแบบ เหมือนเอารถไปขัดสีมาครับ คือมันลื่นมากๆ แล้วมันง่ายมันแค่ใช้ตัวดินน้ำมันกับตัว ROCKZ X Ceramic Extra สูตรใหม่ ผิวที่ได้คือสวยแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ perfect มากนะครับแล้วความรู้สึกหลายคนชอบบ่นว่าทำไมลงแว็กมันเงาแต่มันไม่ลื่นมันไม่รู้สึกว่ามันหูเหมือนผิวรถใหม่ อันนี้ยิ่งกว่ารถใหม่นะครับ ดินน้ำมันนะครับ ใช้ได้เป็นสิบสิบครั้งนะครับ สามารถล้างทำความสะอาดได้ นะครับส่วนน้ำยาตัว ROCKZ X Ceramic นะครับสูตรใหม่ Extra เข้มข้นขึ้น 2 เท่านะครับ หลายคนเนี่ยก็อยากจะรู้ข้อมูลเรื่องของโรงงานผู้ผลิตซึ่งผลิตในอเมริกานะครับก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.roxthailand.com ได้เลยก็จะมีทั้งวิดีโอทั้งข้อมูลผู้ผลิตของอเมริกานะครับแล้วก็ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน Veritas Certified นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่รับรองว่าน้ำยาตัวนี้ฉีดเช็ดบนฝุ่นได้นะครับโดยเป็นนวัตกรรมทำให้ฝุ่นลอยขึ้นไม่ทำให้เกิดรอยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมปลอดภัยนะครับตัวนี้โดนสัมผัสได้สูดดมได้กลิ่นหอมมากนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งภายนอกภายในกระจกรถก็ใช้ได้นะครับ
และตัวนี้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งตอนรถเปียกแล้วก็รถแห้งนะครับสะดวกและรวดเร็วมากๆและก็สามารถใช้ได้กับทั้งรถเคลือบแก้วหรือว่าไม่เคลือบแก้วรถใหม่รถเก่านะครับใช้ได้หมดรถสีเข้มรถสีอ่อนนะครับรถทุกสีใช้ได้หมด
หลายคนนะครับอยากรู้ว่าใช้กับกระจกเป็นยังไงนะครับสำหรับดินน้ำมันกับ ROCKZ X Ceramic นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเราฉีดไปที่กระจกที่สะอาดแล้วแล้วเราดินน้ำมันลูบแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับกระจกผิวที่มันเคยสากนะครับมันจะกลับมาเรียบแบบน่าตกใจมากๆนะครับ ลองเช็ดให้ดูนะครับปึ๊ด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 นะครับ แค่นี้โอ้โหผิวกระจกนี่คือแบบ มันเรียบแบบมันน่าตกใจมากเพราะว่าถ้าก่อนที่เราจะลูบด้วยตัวดินน้ำมันนะฮะกับ ROCKZ X Ceramic สูตร Extra เนี่ย คือรู้ได้เลยว่าความต่างมันเยอะมากๆครับวันนี้มาแนะนำจริงๆนะครับใครที่ยังไม่เคยได้ลองดินน้ำมัน NANONIX ZERO CLAY มันมหัศจรรย์มากแต่ต้องใช้กับ ROCKZ X เท่านั้นนะครับผลงานที่ได้มันน่าทึ่งมากๆนะครับ ยังไม่พอนะครับตัว ROCKZ X ที่บอกว่าใช้ภายในได้ด้วยครับเดี๋ยวพาไปดู หรือแม้กระทั่ง ชุดพวงมาลัยคอนโซลนะครับใช้ได้หมดนะครับฉีดไปเลยนะครับกลิ่นหอมมากนะครับ อย่างที่บอกเนาะนำเข้าจากอเมริกาแน่นอน 100% แล้วก็ปลอดภัยนะครับ สามารถเช็ด ทำความสะอาดได้ทุกส่วนเลยนะครับพวงมาลัยคอนโซลเบาะก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู
นอกจากนี้นะครับ
คนที่มีสเปรย์เคลือบแก้ว Rock Speedy Wax ซึ่งเป็นตัวที่ฮิตตลอดกาลนะครับก็สามารถใช้กับตัว NANONIX ZERO CLAY ได้เช่นกันนะครับอย่างที่บอกว่า มันไม่แค่ว่าความเงานะครับมันลื่นแบบน่าทึ่งมากๆนะครับเหมือนกับไปขัดสีรถมาเลยนะครับผิวรถที่ได้มันจะลื่นสุดๆไปเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้ามาทดลองได้ทั้งตัว Rock Speedy Wax และตัว ROCKZ X Ceramic ได้ทั้งคู่เลยนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว ROCKZ X Ceramic นะครับสูตรใหม่ Extra กับดินน้ำมัน ZERO CLAY ซึ่งผลงานมันน่าทึ่งมากๆมันไม่ใช่แค่ว่า ความเงาเท่านั้นนะครับแต่ว่าความลื่นที่ได้เนี่ย มันสุดยอดมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะให้ทุกคนเชื่อแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาลองขับรถเข้ามาเลยครับเอารถของลูกค้าเข้ามาลองเลยนะครับ
ก่อนจะลากันไปนะครับผมจะเชิญแม่พัฒน์ณปภามาอธิบายความแตกต่างระหว่าง ROCKZ X Ceramic และ Rock Speedy Wax ไปชมกันเลยครับ